ยูฟ่า147 เว็บพนันออนไลน์ที่ดีที่สุด มั่นคงที่สุด บริการฝากถอนรวดเร็ว มีทุกอย่างครบวงจร บอล หวย มวย สล็อต และอื่นๆอีกมากมาย โปรโมชั่นดี ค่าน้ำดี ไปสมัครเลย
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียบใต้คาน Channal นะครับผมกับผมโกกากปาบาเซียนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันนะครับประจำวันเสาร์ที่ 20 มิถุนายน 2563 แล้วกันนะครับก่อนอื่นก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับผู้สนับสนุนหลักของเรานะครับผม ufa147.com นะครับเว็บกีฬาออนไลน์ทุกประเภททุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเสี่ยงทายเสี่ยงโชคนะครับผมการเงินมั่นคงปลอดภัยมั่นใจได้กับ ufa147.com ครับผม ฝากถอนอัตโนมัตินะครับผมภายใน 3 นาทีตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้โกจะ พาไปดูฟุตบอลนะครับที่เด็ดบอลเต็งเน้นๆ1ตัวนะครับประจำวันนี้นะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าจะจัดคู่ไหนให้นะ เราไปดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วกันนะครับผมไปดูคู่ระหว่างไบรตันโฮฟอัลเบียนนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ เดี๋ยวโกขออนุญาต พาไปดูสถิติก่อนเลยแล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โกกางหน่อยแล้วกันนะครับ เรามาดูสถิติ Head to Head ของคู่นี้นะครับล่าสุดเป็นฝ่ายของไบรตันโฮฟอัลเบียนนะครับที่บุกไปชนะอาร์เซนอลคาลังมาเลย2-1นะครับคู่นี้เจอกันมา3หนนะครับเสมอกันมา2ครั้งนะครับอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ล่าสุดเป็นฝ่ายของ ไบรตันที่เอาชนะอาร์เซนอลมานะครับผม2-1นะครับคู่นี้เนี่ยเจอกันเมื่อไหร่มีสกอร์นะครับผมนะ 1-1 1-1 2-1นะครับผมก็ถือว่า พอใช้ได้เนาะสำหรับคู่นี้นะครับ เรามาดูสถิติของเจ้าบ้านอย่างไบรตันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ5นัดที่ผ่านมานะครับล่าสุดนะครับเพิ่งบุกไปเสมอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์มา0-0นะครับไม่มีสกอร์นะครับก็ถือว่าผลงานโดยรวมนะครับทุกรายการของไบรตันนะครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับออกไปทางเสมอนะครับ4นัดนะครับแพ้ไป1นะครับเก็บได้แค่4แต้มนะครับ ผลงานในบ้านนะครับผม5นัดที่ผ่านมาก็ถือว่าไบรตันทำผลงานได้ย่ำแย่อยู่นะครับล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับก็พ่ายแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซไป1-0นะครับผมก็ถือว่าผลงานโดยรวมของ ไบรตันนะครับผลงานยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ในโซนท้ายตารางด้วยนะครับผมสำหรับไบรตันนะครับเสมอ3แล้วก็แพ้ไป2ยังไม่ชนะใครเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสถิติที่ย่ำแย่นะสำหรับไบรตันนะครับ ข่าวฟังมาดูผู้มาเยือนอย่างอาร์เซนอลกันบ้างแล้วกันนะครับอาร์เซนอลนะครับรวมทุกรายการที่ผ่านมานะครับเก็บชัยชนะทั้งหมดได้3นัดแพ้ไป2นะครับโดยล่าสุดเนี่ยเพิ่งแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มา3-0เรียกว่า เขาเรียกว่าขุนไม่ขึ้นอ่ะ <laughs> นะขุนไม่ขึ้นเลยนะสำหรับอาร์เซนอลนะครับ แพ้ไปอย่างแบบว่าไม่น่าแพ้นะผิดพลาดกันเองสำหรับกองหลังนะฮะ ก็ถือว่าโดยรวมของอาร์เซนอลก็ยังคงรักษาระดับการเล่นได้พอสมควรนะครับก็ไม่ถือว่าดีนะครับผมนะสำหรับทุกรายการที่ผ่านมานะครับ เรามาดูเกมไปเยือนกันบ้างแล้วกันนะครับ5นัดที่ผ่านมาของอาร์เซนอลนะครับผมก็ ชนะมา3นัดเสมอ1นะครับล่าสุดก็อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่เนี่ยเพิ่งพ่ายแพ้ให้กับ แมนซิตี้ไป 3-0 นะฮะก่อนหน้านี้นะครับก็สามารถเอาชนะ พอร์ตสมัธมาได้2-0นะครับชนะโอลิมเปียกอสมา1-0เสมอเบิร์นสลีย์นะครับแล้วก็ชนะบอร์นมัธมานะครับ สำหรับเกมไปเยือนเนี่ยโกยังมองว่า สภาพทีมของอาร์เซนอลตอนนี้เนี่ยนะครับผม ก็ถือว่ายังเหนือกว่าไบรตันอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็วันนี้เป็นฝ่ายของอาร์เซนอลที่บุกไปเยือนแล้วก็เปิดเรทราคามาต่อที่นะครับต่อปอนะครับผมวันนี้โกยังมองว่า อาร์เซนอลเนี่ยนะครับยังดูดีกว่านะครับสำหรับโมเมนตัมนะครับ แล้วก็ ผลงานก็ถือว่ายังดีกว่า อย่างเห็นได้ชัดนะครับถึงแม้ว่าจะแพ้มาในนัดล่าสุดก็ตามนะครับเกมนี้เนี่ยโกมองว่า จะบุกมา เอาชนะไบรตันในบ้านเนี่ย ก็ถือว่าไม่ง่ายเหมือนกันนะครับดูจากสถิติการเจอกันมาแล้วเนี่ยนะครับ จะออกไปทางเสมอนะครับสำหรับคู่นี้นะครับถึงแม้ว่านะครับผมทีมของอาร์เซนอลเนี่ยจะยังไม่สมบูรณ์นะครับบวกกับตอนนี้เนี่ยมีนักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บยังไม่กลับมาก็หลายคนอยู่นะครับเกมนี้เนี่ยนะครับไปอยู่กับเจ้าบ้านเนี่ยถือว่างานหนักของอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับ วันนี้โกยังมองว่านะครับอาร์เซนอลเนี่ย ต้องเก็บ3แต้มให้ได้นะครับเพื่อที่จะไปลุ้นนะครับติด top 4ให้ได้นะครับนะฮะวันนี้นะครับโกจึงมองว่าวันนี้เนี่ยอาร์เซนอลจะเก็บ3แต้มในบ้านของไบรตันไปอย่างได้อย่างแน่นอนนะครับนะวันนี้โกเลือกไปอยู่ที่อาร์เซนอลแล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบก็สามารถตามกันได้นะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับสำหรับเสียบใต้คาน Channel นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็ โรคระบาดก็เริ่มที่จะจางหายไปบ้างแล้วนะก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆด้วยแล้วกันนะครับวันนี้โกต้องลาไปก่อนนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ